Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับที่มีหลายคนนะครับข้องใจนะครับที่สอบถามกันมานะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ยินบ่อยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับระบบไฟของ msx นะครับ ก็คือนะครับกล้อง msx นะครับ 125 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องรหัส K26901 นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดก็เป็นตัว 2013 ถึง 2016 นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ ก็คือมีหลายคนนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเอานะครับข้อคิดมาจากไหนยังไง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือนะครับสำหรับใครที่ใช้ระบบไฟนะครับ ระบบไฟ msx นะครับ ยกชุดนะครับ หรือยกเครื่องมาใส่นะครับ ไม่มีไมค์นะครับ ไม่ใส่ไมค์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมได้ยินมาบ่อยนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเอาความรู้นี้มาจากไหนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีไมค์นะครับ สตาร์ทไม่ติดและไม่มีไมค์ลบโค้ดไม่ได้นะครับ ผมก็งงทำไมนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนะครับหายข้องใจนะครับ ก็คือดูนะครับ นี่นะครับปลั๊กไมค์นะครับ ผมไม่ได้เสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ก่อนเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง ไม่ถนัดนะครับ นะครับ เปิดแล้วนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ นะครับ สตาร์ทนะครับ นะครับ เห็นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ แต่นะครับ ระบบไฟ M นะครับ ชุดเกียร์สำคัญครับ ก็คือตัวนี้นะครับ บางคนนะครับไปแปลงใส่ในรถที่ไม่ใช่เครื่องเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ ไฟเกียร์นะครับ มันสำคัญยังไงดูนะครับแป๊บนี่ครับ ไฟเกียร์นะครับ ก็คือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถอดนะครับ ผมถอดออกนะครับ นะครับ เปิดสวิตช์ off run นะครับ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ดูครับ เห็นนะครับ สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆไม่แปลงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำนะครับ ก็ต้องแปลงระบบสตาร์ทมือนะครับ ก็คือมันจะไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อสายตัวนี้นะครับ นะครับ ไฟเกียร์นะครับ ว่ามันลงกาวตรงนี้นะครับ แป๊บนึงครับ นะครับ เสียบแล้วนะครับ นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ระบบของ msx นะครับ รุ่นอื่นก็เช่นกันนะครับ ที่มีคลัตช์มือนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันเอาไว้นะครับ บ่งบอกก็คือมันจะลงกาวก็ต่อเมื่อเราไปใส่เกียร์ว่างนะครับ มันสำหรับเกียร์ว่างครับ เพราะถ้าเราใส่เกียร์อื่นนะครับ มันก็จะไม่ต่อนะมันลงกาวนะครับ มันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ มันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ มันสตาร์ทกดไม่ติดนะครับ เราต้องกำคลัตช์นะครับ เมื่อไรที่เรากำคลัตช์นะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันจะทำการลงกาวนะครับ แทนตัวนี้นะครับ แทนตัวนี้มันก็เลยสตาร์ทได้นะครับ มันทำเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลัตช์มือนะครับ เขาทำเพื่อเวลาที่รถอยู่ในเกียร์นะครับ 1 2 3 4 เราไม่ได้กำคลัตช์นะครับ เรากดมันป้องกันไม่ให้รถพุ่งนะครับ ก็คือมันไม่ให้สตาร์ทในรถที่อยู่ในเกียร์ที่เราไม่ได้กำคลัตช์นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถที่มีคลัตช์นะครับ ส่วนมากนะครับ สตาร์ทมือต้องกำคลัตช์ถึงสตาร์ทได้นะครับ ถ้าอยู่ในเกียร์ 1 2 3 นะครับ ที่ไม่ใช่เกียร์ว่างนะครับ นะครับ เขาทำมาประมาณนี้นะครับ เคล็ดลับนะครับ เรื่องไมล์นะครับ มันไม่เกี่ยวเลยนะครับ <laughs> มันไม่มีผลอะไรนะครับ นะครับ ไม่มีผลในการสตาร์ทรถและลบโค้ดนะครับ เพราะว่าลบใช้ด็อกเตอร์ลบได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราลบที่บางคนใช้วิธีการลบแบบว่าใช้การช็อตขั้วนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ไมค์นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อดูไฟกระพริบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ไม่มีก็ได้นะครับ เราก็ต่อหลอดไฟนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้นะครับ เมื่อก่อนก็เคยใช้นะครับ วิธีการช็อตนะครับ ส่วนมากก็ใช้ด็อกเตอร์ลบนะครับ ลบเอานะครับ หรือใช้คอมก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ ประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า ให้คำตอบนะครับ ก็คือไม่ให้นะครับข้องใจนะครับ บางคนไม่รู้ว่าเอาเขานะครับ ความรู้นี้มาจากไหนนะครับ ไม่มีไมล์สตาร์ทไม่ได้ไม่ติดนะครับ ผมฟังมาบ่อยนะครับ ลูกค้าก็บอกแบบนี้นะครับ ผมก็งงนะครับ ผมก็นะครับไม่ให้คำตอบนะครับ ก็เป็นรถนะครับรถเก่านะครับ วางเครื่อง msx นะครับ ยกชุดนะครับ ระบบไฟก็ยังเดินไม่เสร็จนะครับ ปั๊มติ๊กก็นอกถังนะครับ ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ เทสระบบก่อนนะครับ ว่าครับแปลงชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อีกเยอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ